สวัสดีครับจากช่อง Minimal Channel นะครับวันนี้เราจะมารีวิว unbox lens ตัวหนึ่งนะครับเป็น lens ที่อยู่ทางขวามือของผมนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับจะเป็น lens ตัวนี้เลย lens สิบหก สามสิบห้า ของทาง Sony นะครับ f สองจุดแปด gm Mark ทู นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในกล่องให้อะไรมาบ้างแล้วก็รูปร่างหน้าตา lens เนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมแค่ไหนนะครับฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Review ด้วยครับเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปรีวิว lens ตัวนี้แล้วก็คลิปรีวิวเปรียบเทียบ lens ตัวนี้กับ lens ตัวเก่านะครับ สิบหก สามสิบห้า ตัวเก่ากับตัวใหม่เนี่ยว่าเป็นยังไงนะครับฝากผู้สนับสนุนช่องกันด้วยนะครับเป็นร้าน SNP Market นะครับร้านรับซื้อขายกล้องเลนส์มือสองนะครับใครที่ต้องการหาซื้อกล้องเลนส์มือสองสามารถติดต่อทางร้าน SNP Market เข้าไปได้แล้วก็ร้าน One Shot Camera นะครับใครที่ต้องการหาอุปกรณ์เสริมสำหรับตัวกล้องเลนส์นะครับเข้าไปดูกันได้สำหรับร้าน One Shot Camera ก็จะมีพวกขาตั้งไฟแล้วก็กระจกกันรอยต่างๆนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามร้าน One Shot Camera ได้อีกร้านหนึ่งนะครับฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าภายในกล่องให้อะไรมาบ้างนะครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆอยู่กับตัว lens สิบหก สามสิบห้า f สองจุดแปด gm Mark สอง นะครับตัวนี้นะครับเป็น lens ที่เพิ่งเปิดตัวออกมาใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับเพื่อนๆที่มาดูคลิปคลิปเนี่ยผมอยากจะทำให้เพื่อนๆดูว่าในกล่องนะครับของสำหรับ lens ตัวเนี้ยให้อะไรมาบ้างนะครับเผื่อเพื่อนๆไปหาซื้อ lens มือสองหรือว่าซื้อมือหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆจะได้รู้ว่าภายในกล่องให้อะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวเรามา unbox กันเลยว่าภายในกล่องให้อะไรนะครับโดยปกติแล้วนะครับถ้าเป็น lens ประกันศูนย์ไทยนะครับก็จะมีตัวสติกเกอร์แบบนี้มาให้นะข้างหน้ากล่องนะครับต่อมานะครับถ้าเป็นศูนย์ไทยเพิ่มเติมอีกนะครับก็จะมีภาษาไทยตรงนี้นะฮะที่บอกว่าเป็นจาก Sony Store Thailand นะครับแล้วก็จะมี serial ตรงนี้นะครับว่าซื้อจากที่ไหนนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามา unbox กันดูว่าภายในกล่องมีอะไรกันต่อนะครับ เวลาเราเปิดขึ้นมานะครับสิ่งที่เราจะเจอก็จะเจอแบบนี้นะตัว lens จี เอ็ม เนี่ยเขาจะให้ตัวกระเป๋าผ้ามาให้นะครับก็เป็นแบบดั้งเดิมทำแบบนี้มาเนิ่นนานแล้วนะครับสำหรับตัว lens จี เอ็ม เปิดขึ้นมาไม่มีอะไรอย่างอื่นแล้วครับก็มีคู่มืออยู่ด้านข้างนี้นะครับแล้วก็ตัวกระเป๋าผ้าแต่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยกล่องเขาจะเหมือนมีความกระชับมากกว่าแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนเขาจะไม่มีภายในอันนี้มาให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ lens กันนะครับว่าที่ lens เนี่ยเป็นยังไงนะตัว lens เขาจะอยู่ในกระเป๋าผ้านะครับซึ่งกระเป๋าผ้าเนี่ยก็จะเหมือนดั้งเดิมนะครับแล้วก็อีกอย่างที่เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในยุคสมัยนี้นะครับก็จะเป็นการที่เขาหันมาใช้ถุงผ้าแทนนะครับสมัยอดีตในแต่ก่อนเนี่ยเขาจะใช้เป็นถุงพลาสติกนะครับที่ห่อตัว lens มาอันนี้ความรู้สึกแรกนะครับเวลาผมจับขึ้นมาเนี่ยผมรู้สึกว่าตัว lens อ่ะมันเบากว่าเดิมพอสมควรถึงขั้นเยอะเลยด้วยซ้ำพอหยิบขึ้นมานะครับเราก็จะเจอกับตัว lens แล้วเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์เพิ่มเติมก่อนนะครับว่าในกระเป๋ามีอะไรอีกก็จะมีสายคล้องกระเป๋านะครับแล้วก็ตัว hood ที่เขาให้มานะเดี๋ยวเรามาดูรูปร่างหน้าตาของตัว lens กันนะครับ lens สิบหก สามสิบห้า f สองจุดแปด gm ตัวนี้นะครับเป็น generation ที่สองนะครับที่เพิ่งทำออกมาในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับเปิดตัวขึ้นมาสิ่งที่ปรับเปลี่ยนไปนะครับจะเห็นได้จากนะครับคือเริ่มแรกสุดนะครับน้ำหนักที่เบาขึ้นแล้วในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในปุ่มค่า F เนี่ยที่มีการหันมาไว้ตรงนี้แล้วนะครับสามารถที่จะหมุนแล้วปรับได้นะครับถ้าเพื่อนๆหมุนไม่ได้นะครับให้มาเปิดตรงนี้นะฮะตรงเนี้ย ไอ อาร์ ไอ เอส นะครับเป็นล็อกอยู่ให้เรากดลงมานะครับเพราะว่ามันล็อกตัวค่า F ตรงนี้ไว้นะเราก็จะสามารถหมุนได้ปุ่มถัดมานะครับก็เป็นปุ่มคลิก on นะครับเพื่อนๆที่อยากได้แบบคลิกๆก็สามารถเปิด on เปิด off ได้ลักษณะต่างๆของตัว lens ตัวนี้ก็มีน้ำหนักที่เบาลงค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีหน้าฟิลเตอร์เนี่ยอยู่ที่ แปด ดสิบสองมิลลิเมตรนะครับ เพื่อนๆสามารถหาฟิลเตอร์มาใส่กันได้ที่ แปดสิบสองมิลลิเมตรแล้วก็ตัวท้าย lens นะครับ ท้าย lens เขาก็จะมีลักษณะประมาณนี้ ซึ่งเวลาถ้าเราซูมเนี่ยมันก็จะมีลักษณะการซูมที่ยื่นออกมาแค่นิดเดียวนะครับ เวลาที่ สิบหกมิลลิเมตรถ้าหดกลับก็จะเป็น สามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ แล้วในส่วนถัดมานะครับก็จะมีระยะโฟกัสใกล้สุด ศูนย์จุดสองสอง เมตรนะครับ ก็คือใกล้มากๆสำหรับการใช้งานนะครับ แล้วในส่วนของ hood ของเขานะครับ hood ของเขาเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กลงไปกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ แต่ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือเวลาที่เราใส่ hood ของ จี เอ็ม เนี่ยมันจะเป็นแบบการล็อก hood นะครับ ก็คือเพื่อนๆต้องกดตรงนี้นะครับ เวลาปลดล็อกบีบนะครับ เวลาล็อกก็ล็อกไปเลย เวลาปลดออกก็บีบแล้วก็ปล่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น hood สำหรับตัว สิบหก สามสิบห้า จี เอ็ม Mark สอง นะครับ เพื่อนๆก็ลองดูกันไว้ เผื่อเวลาที่เพื่อนๆไปหาซื้อมือหนึ่งหรือมือสองเนี่ยจะได้มีข้อมูลนะครับ นี้เป็นคลิปรีวิว unbox ให้เพื่อนๆดูนะครับ เบื้องต้นสำหรับตัว lens สิบหก สามสิบห้า f สองจุดแปด gm Mark สอง นะครับ เดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Review ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำคลิปรีวิวตัว สิบหก สามสิบห้า gm แบบใช้งานจริงมาให้ดู แล้วก็ทำคลิปเปรียบเทียบระหว่าง Gen หนึ่ง กับ Gen สอง นะครับว่ามีลักษณะแตกต่างกันยังไงบ้าง อันนี้เป็นคลิป unbox เบื้องต้นคร่าวๆนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Review ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ